ตงตงเดอะสตาร์ค่ะยืนยันว่ารักระหว่างตงตงกับเบสรักวนีคำสิงห์นะคะยังเหมือนเดิมค่ะแล้วก็เครียดมากเลยว่าเออทำไมถูกโยงบ่อยจังเลยมีการตอบโต้ด้วยนะคะในเรื่องของข่าวเมาที่ไม่กล้าเลิกเพราะพ่อฝ่ายหญิงอะไรประมาณนี้เพราะกลัวพ่อฝ่ายหญิงหรือเปล่าที่เป็นข่าวลือช่วงหนึ่งนะคะสำหรับคู่นี้เอาจริงๆก็คือยังถูกโยงไม่หยุดจริงๆนะคะสำหรับความสัมพันธ์คู่รักที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคู่ที่คลั่งรักกันสุดๆค่ะระหว่างตงตงกฤษกรหรือว่าตงตงเดอะสตาร์นะคะแล้วก็เบสรักวนีคำสิงห์ค่ะที่พักหลังเนี่ยหลายๆคนจับสังเกตว่าทำไมไม่หวานกันเหมือนแต่ก่อนเลยไม่เห็นคลั่งรักเหมือนแต่ก่อนเลยก็เลยถูกโยงว่าเป็นคู่รักที่เลิกรากันอยู่บ่อยๆแถมล่าสุดค่ะก็โยงไปเป็นแบบว่าโอ๊ยคู่นี้หรือเปล่าที่เนี่ยไม่กล้าเลิกกันเพราะว่ากลัวพ่อของฝ่ายหญิงเมื่อมีโอกาสค่ะตงตงเขาก็เลยออกมาเคลียร์ออกมาอัปเดตในเรื่องราวของความรักนะคะบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยจริงๆแล้วคือเรื่องของเบสอะผมทำงานหนักมากเลยช่วงเนี้ยไปจริงจังกับงานละครหนักมากคนก็จะไม่ค่อยได้เห็นผมกับเบสเนี่ยอัพนั่นอัพนี่เพราะว่าถ่ายละครสี่วันอีกสามวันเนี่ยก็จะไปเรียนหนักมากเลยแต่ยังคุยกันเหมือนเดิมนะถ้าถามว่าความสัมพันธ์มันน้อยลงไหมมันก็ยังเหมือนเดิมแหละถ้าน้อยลงก็อาจจะเป็นที่ทุกคนอะไม่ค่อยได้เห็นอัพสตอรี่ไม่ได้เห็นนู่นเห็นนี่กันน้อยลงมากกว่าเอาจริงๆอะผมจะมาทำงานมากขึ้นโฟกัสเรื่องงานมากขึ้นในเรื่องของการไม่มีเวลาให้น้องเนี่ยก็ยังไม่ได้แบบเป็นปัญหาขนาดนั้นยังไม่มีแต่ผมคิดว่าเขาเนี่ยเอ่อน่าจะคิดว่าเออทำไมพี่ตรงทำงานหนักมากเกินไปหรือเปล่าแต่ยังไงเขาก็ต้องเข้าใจอ่ะต้องเข้าใจแหละเพราะว่าบอกเขาไว้ก่อนแล้วว่าละครเรื่องนี้มันหนักมากสำหรับผมนะต้องไปเรียนรำนะลิเกนะอะไรเงี้ยเครียดมากเลยแทบจะไม่มีเวลาให้น้องเลยแต่น้องก็มีบทนิดนึงเรื่องของรูปคู่เนี่ยผมอยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยว่าคือตอนนี้ผมยังไม่ได้ไปไหนเลยทำงานอย่างเดียวช่วงนี้พอมันมีข่าวดาราเลิกกันเนี่ยคู่เราเนี่ยโดนโยงตลอดเลยถามว่ามันมีน้อยใจหรือมีอึดอัดที่ต้องตอบไหมเขาบอกไม่ได้อึดอัดที่ต้องตอบนะแต่เป็นเพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนอะไม่อยากจะให้โฟกัสมากเราไม่สามารถไปรู้เลยว่าเหตุผลของคนที่เขาเลิกกันเป็นเพราะอะไรทุกคนจะมีเหตุผลของเขาว่าเพราะอะไรเขาถึงต้องเลิกกันต้องห่างกันเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเราอยู่กับปัจจุบันของเราเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับผู้อื่นๆเขาอาจจะไม่ได้เห็นความหวานเหมือนแต่ก่อนนะที่เห็นในลง YouTube บ้างไปทำนั่นทำนี่ด้วยกันทำคอนเทนต์ด้วยกันอาจจะไม่เห็นเหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมมีเหตุผลของผมผมทำงานหนักมากจริงๆก่อนหน้านี้มีข่าวว่ามีคู่รักที่เลิกกันจะเลิกก็ไม่กล้าเพราะกลัวพ่อของเขาคนก็โยงอีกว่าเป็นผมจริงๆแล้วไม่เกี่ยวนะคะผมเนี่ยยังไม่ได้เลิกแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมว่ามันไม่เกี่ยวหรอกว่าจะต้องเลิกหรือไม่เลิกหรือว่าจะต้องกลัวคุณพ่อดุความรักครั้งนี้เนี่ยมันเป็นความรักของผมกับเบสถ้าวันหนึ่งมันมีอะไรขึ้นมาท่านก็คงจะเข้าใจแต่ถ้าถามว่าความรักครั้งนี้คุณพ่อของเบสเนี่ยมีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องไหมมันก็มีจริงๆความรักก็มีทั้งแบบแฮปปี้บ้างแล้วก็ทะเลาะกันบ้างพ่อก็จะมาพูดว่าพ่อผ่านมาแล้วนะพูดนู่นพูดนี่ให้เข้าใจซึ่งกันและกันพ่อเขานี่แหละจะเป็นตรงกลางให้ครับในเรื่องความรักทุกอย่างยังเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าผมเองก็ทำงานหนักมากจนไม่มีเวลานั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็นคำตอบจากตงตงนะคะ